สวัสดีค่ะ ไปเก็บมะม่วงอยู่ที่สวนมาค่ะ วันนี้ตะบะแตก ตั้งแต่มีมะม่วงมายังไม่ได้ทานมะม่วงอยู่ที่บ้านตัวเองสวนตัวเองเลยนะคะ ก็ มะม่วงค่ะหวานๆอยากจะเอาไปฝากเพื่อนๆอยู่ที่กกอกด้วยนะคะ มันก็ไม่ได้ไปเนาะมันเป็นช่วงโควิดมะม่วงเยอะชมพู่ก็เยอะค่ะ อยากจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่เคยไปเราไปรำเนาะที่กกอก นี่ค่ะ เป็นมะม่วงอกล่องมะม่วงมหาชนกนะคะ เก็บอยู่ที่สวนค่ะ ใครผ่านไปผ่านมามาเอาได้นะคะพี่พิมพ์จะเด็ดให้ค่ะ เยอะเลย เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็ ยังเดินทางไปไม่ได้ ตอนแรกว่าห่อว่าจะไปฝากลุงพลกับป้าแตน แต่มันไม่ได้ไป ก็เลยไม่ได้เอาไปฝากลุงกับป้า แล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆ YouTube อยู่ที่ที่ทำช่องอยู่ที่บ้านกกอกอ่ะพี่พิมพ์ก็ไม่ได้ไปเนาะก็เสียดายมากเลยเนี่ยร่วงเต็มเนี่ยฝนตกพายุค่ะ พายุทั้งลมทั้งฝนพายุ แบบโอ้สุดๆเลยค่ะ ลมฝนมาแบบแรงมากเลยค่ะพี่พิมพ์ก็วิ่งไปเก็บมะม่วงตอนที่ฝนซา ฝนตกลมพายุลง ก็หยุดแล้วก็วิ่งไปเก็บเลยอ่ะได้มาถังใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เอามาปอก เนี่ยมาค่ะมะม่วงหวานเจี๊ยบเลยมะม่วงไม่ได้บ่มอ่ะมะม่วงมันร่วงเนาะมะม่วงมันสุกคาต้นนะคะ อร่อยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆอยู่ที่กกอก หวานมากเลย หวาน มีแต่ลูกใหญ่ๆ หวานอร่อย มันจะเริ่มอ้วนอีกแล้ว <laughs> น้ำหนัก57เดี๋ยวก็ขึ้นอีกอ่ะมันก็ลดขึ้นลดขึ้นอยู่อย่างนี้แหละค่ะ หน้านี้ก็หน้าทุเรียนนะคะหน้ามะม่วงเนาะ หน้านี้แหละหน้าอ้วน <laughs> 3 ลูกนี่ เต็มกล่องเลย เนื้อนี่หวานหอมเย็นๆนะคะไม่มีรสเปรี้ยวเลยนะคะ รสหวานหอมรสเย็นๆนะคะหวานเย็นๆ มะม่วงก็ร่อนที่สุกแล้วที่แบบคนอีสานเขาจะคว้านตูดแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดนะโอ้โหเต็มเลยหลังบ้านนะคะ ลมมาร่วงเต็มเลยไม่รู้จะเก็บไปไหนเนาะ ทุกบ้านก็มีมะม่วงค่ะแถวนี้เราก็ เอาไปให้เขาก็เอาให้ไม่ได้หรอกเพราะว่าบ้านเขาก็เยอะ กินเยอะไม่ดีนะ เอาไว้แค่นี้นะคะ กินเยอะไม่ได้ อายุเราเยอะแล้ว เราทานอะไรก็ต้องระวังอะค่ะ สุขภาพแย่ช่วงนี้ก็ เริ่มจะเข้าปัญหา เรียกอะไรอ่ะ มันเป็นช่วงโควิดเนาะ มันหาเงินหาทองก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่รู้จะไปค้าขายอะไรก็เริ่มแบบ เครียด เครียดแล้วก็จะเริ่มกิน กินแล้วก็จะเริ่มอ้วน สภาวะเริ่มจะเข้าโรคเครียด <laughs> กิน เอา เขาเรียกอะไรอ่ะ กินให้มันมีสิ่งเข้าหวานๆอยู่ข้างในกระตุ้นต่อม <laughs> หลั่งความสุขอะเนาะ ค่ะ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ พี่พิมพ์ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกค่ะ ช่วงนี้ก็จะลงเอาคลิปตลกๆมาให้ดูนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงทุกท่านอยู่ทุกคนอยู่นะคะ ยังนึกถึงกกอกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตาม ค่ะ ยังคิดถึงลุงพลป้าแตนเสมอค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย